นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัตมาสีลังวิโสทะเยติติณบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตถุธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาปัสสาทะ ของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวาย ไว้ใจ ในการบำเพ็ญ ในการกระทำบำเพ็ญกุศลบุญราศี อันเป็นการเสริมสร้าง คุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณธรรมของชีวิตตน ให้ประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ตน ประสงค์ จนกว่าจะสมควรแก่กาลและเวลา ดำเนินความตามพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นมา เป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่า บุคคลเพื่อ ถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ เพราะศีล มีความมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ก็เพราะศีล และบรรลุถึงพระนิพพานได้ เพราะศีลเพราะฉะนั้น บุคคล ควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ คำว่าศีลนั้น ได้แก่ การระวังสำรวมกาย วาจาให้เป็นปกติ มีความเรียบร้อยดีงาม เมื่อกล่าวถึง ลักษณะ หมายถึงการประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ได้ล่วงละเมิดศีล ที่เป็นข้อบัญญัติที่ตน ได้สมาทานแล้ว โดยความก็คือ การรักษามารยาทให้ปราศจากโทษข้อ กล่าวหานินทา ดังนั้น บุคคล ผู้มีความต้องการตั้งใจ ปฏิบัติรักษาศีล จะต้องระวังสังวร โดยความเอื้อเฟื้อและเคารพ ต่อบัญญัติ ของศีล แต่ละสิกขาบทอย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้ปฏิบัติไม่ให้ผิด เกิดความเสียหาย กล่าวคือ ปฏิบัติถูกต้องสอดคล้อง กันไปกับข้อบัญญัติ ของศีลและการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ผู้ปฏิบัติและบุคคลอื่น เพราะฉะนั้น การบำบัดรักษาศีลห้าข้อ เริ่มต้นตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อที่สาม จากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่ เว้นจากการกล่าวเท็จ ข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ศีลห้าข้อนี้ ทำให้ผู้ปฏิบัติรักษาความ ประพฤติดีมีมารยาทที่สง่างาม และมีระดับจิตสูง สร้างสรรค์สังคมมนุษย์ ให้มีความสุข ซึ่งจะได้อธิบายขยายความตามลำดับคือ ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ หมายถึง การประพฤติที่ไม่เบียดเบียน ผู้อื่น ให้เกิดความเดือดร้อน ซึ่งเป็นหลัก ปฏิบัติที่ป้องกันความโหดร้ายรุนแรง มีจิตประกอบด้วย เมตตากรุณาปรารถนาดี มีความรักความสามัคคีต่อกัน อันเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพที่ดี และก่อให้เกิดประโยชน์สุข แก่สังคมและมนุษย์ได้เป็นอย่างยิ่ง ข้อที่สอง เว้นจากการ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หมายถึง การประพฤติปฏิบัติไม่ให้ละเมิดสิทธิ ทางทรัพย์สินของผู้อื่น มีความเคารพในสิทธิของผู้อื่น แสวงหาทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงชีพตน ด้วยอาชีพสุจริต เพราะว่าทรัพย์สินนั้น ทุกคนก็รักหวงแหน ไม่อยากให้ผู้ใด มาลักขโมยไปดังนี้ สิ่งข้อที่สองนี้ ทำให้บุคคล มีความเคารพในสิทธิของผู้อื่น และมีความปลอดภัย เรื่องทรัพย์สมบัติ ศีลข้อที่สาม เว้นจากการ ประพฤติผิดในกาม หมายถึง การประพฤติที่ถูกต้อง ลงทางในธรรมเนียมประเพณี หากว่ามีความประพฤติผิด ในทางประเวณีแล้ว เป็นเหตุให้เกิดความแตกร้าวกันในระหว่างสามีและภรรยา ซึ่งทำให้ไม่ไว้วางใจต่อกัน และทะเลาะวิวาท อาจถึงการทำลาย ชีวิต ทำให้สังคมครอบครัว ขาดความรักความสามัคคี และสังคม ครอบครัว ขาดความอบอุ่นเพราะฉะนั้น คนในครอบครัว ไม่มีศีลข้อสามดังนั้น ผู้สมาทาน รักษาศีล ข้อสาม เป็นปกติแล้ว ย่อมก่อให้เกิดผลประโยชน์ กล่าวคือ ทำให้คนในสังคม ครอบครัว มีความอบอุ่นรักสามัคคีต่อกัน ทำให้ไว้วางใจ ซื่อสัตย์จริงใจ ปรารถนาดี มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันและกัน ศีลข้อสามนี้ เป็นจริยธรรม ในทางสังคมอย่างดียิ่ง ซึ่งทำให้สังคมมนุษย์ มีความเคารพสิทธิในเรื่องคู่ครองของกันและกัน ทำให้สังคม มีความสงบสุข ข้อที่สี่ เว้นจากการพูดเท็จ หมายถึง การพูดคำที่สัตย์จริง เพราะว่ามนุษย์ ทุกคน ย่อมชอบใจ และเชื่อถือสิ่งที่เป็นจริง เมื่อกล่าวถ้อยคำที่เป็นเรื่องจริง จะทำให้ผู้ฟังเข้าใจ ได้ถูกต้อง ตรงตามความจริงเพราะฉะนั้น บุคคลผู้ที่ละเว้นจากการพูดเท็จ พูดเฉพาะ คำสัตย์จริง ลักษณะของการกล่าวคำที่เป็นจริงนั้น คือ เรื่องที่กล่าวมานั้นเป็นจริง ไม่เติมสร้าง ความหรือแต่งเติมแล้วกล่าวให้คลาดเคลื่อนไป จากความจริงเป็นต้น ดังนั้น บุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ ได้บริบูรณ์แล้ว ทำให้คนทั้งหลาย มีความเคารพนับถือ มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ต่อกัน ศีลข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย การไม่ดื่มไม่เสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะว่าการดื่มสุราหรือของมึนเมาทุกชนิดนั้น เป็นเหตุให้ผู้ดื่มควบคุมสติไม่ได้ มีอารมณ์แปรปรวน ขาดความเชื่อมั่นในตนเองเพราะฉะนั้น ไม่สามารถควบคุมประพฤติกรรม ของตนเองไว้ได้ แม้ว่า ในเวลาปกติเป็นคนดี ก็กลายเป็นคนทั่วไป กิริยาใดๆที่ไม่เหมาะสม ไม่สมควรทำ เมื่อเมาแล้วก็กระทำกิริยานั้นได้ทุกอย่าง จึงชื่อว่าการดื่มสุรา เป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และเมื่อกล่าวตามหลักธรรม การดื่มสุรา มีโทษถึง6ประการ คือ เสียทรัพย์ ต่อก่อการทะเลาะวิวาท เกิดโรคถูกติเตียน ไม่รู้จัก อาย และทอนกำลังปัญญาดังนั้นผู้เว้นจากการ ดื่มสุราเมรัย ปฏิบัติรักษาได้บริสุทธิ์ดีแล้วจะเป็นคนดีมีสติปัญญา เฉลียวฉลาดด้วยความไม่ประมาท เพื่อจะได้มีชีวิตที่สดใส และสุขภาพ ที่ดีต่อไป ท่านั้น บุคคลที่ปฏิบัติรักษาให้เกิดวิวัฒน์ความงดงาม ชำระมลทินโทษทางกายวาจา ให้สะอาดผ่องใสยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ว่าศีล เป็นข้อที่ปฏิบัติที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน และเป็นอาภรณ์เครื่องประดับ ที่มีคุณค่าสูงสุดประการหนึ่ง ซึ่งพุทธศาสนิกชน พุทธภาษิต เป็นเครื่องยืนยันว่า สีลังอาภะละนัง เศรษฐังแปลว่า ศีลเป็นเครื่องประดับที่ประเสริฐสุด ดังนี้ ซึ่งหมายความว่าศีลเป็นคุณธรรมที่ประดับกายวาจา ให้มีความสง่างามอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด เมื่อรักษาศีลได้มั่นคงแล้วจะเป็นผู้มีความสง่าราศีตลอดไป ไม่จำกัดว่าเป็นเด็กหนุ่มสาวหรือผู้ใหญ่ ก็สามารถปฏิบัติรักษาศีลได้ ส่วนเครื่องประดับอย่างอื่นเช่น เสื้อผ้าแหวนสร้อยคอเป็นต้น จะต้องใช้หรือประดับ ให้ถูกต้อง กับเพศ และวัยของแต่ละบุคคล ทั้งให้ ถูกต้องกับกาลเทศะ แต่ถ้าล่วงเลยแล้วเวลาไป ก็ไม่มีความสง่างามเช่น เด็กเอาเสื้อผ้า หรือเครื่องประดับของผู้ใหญ่มาประดับ ก็จะทำให้ ไม่มีความสง่างามเลย และเป็นกฎเกณฑ์ของศีล โดยไม่เอ็นเอียงลื่นไหล ไปตามสิ่งยั่วยุ ที่ก่อให้เกิด ความเสียหายแล้ว ก็ก่อให้เกิดอานิสงส์ผลประโยชน์ ที่เป็นผลดีแก่บุคคลผู้รักษาศีล ให้มีความสุข วัฒนาก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมความว่าการรักษาศีล ก่อให้เกิดอานิสงส์ศีลสามประการ ทำให้ชีวิตดำเนิน ไปในทาง ที่ดี ข้อสองทำให้เกิดโภคทรัพย์สมบูรณ์ ข้อที่สามทำจิตใจให้เยือกเย็น อานิสงส์ข้อที่หนึ่ง คือทำให้ชีวิตดำเนินไปในทางที่ดี หมายความ ว่า ผู้รักษาศีล มีชีวิตประกอบด้วยคุณธรรม มีคุณภาพที่ดี เรื่องหมายถึง ดำรงวิถีชีวิตอยู่ด้วยความสุขสดชื่น ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนครองชีพ อยู่ได้ด้วยความปลอดภัย และเป็นแบบอย่างที่ดี ควรที่ชนทั้งหลาย จะได้ปฏิบัติตาม ข้อที่อานิสงส์ข้อที่สองกล่าวคือ ทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์ หมายความว่าผู้มีศีล สามารถบริหารงานและทรัพย์สินให้ดำเนินไปด้วยความสอดคล้อง และสมดุลกับ รายได้รายจ่าย มีฐานะเป็นเศรษฐกิจที่พอเพียง เลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วยความสุข สร้างสถาบันครอบครัวให้มีความมั่นคง ถือว่า เป็นการส่งเสริมคุณค่าให้แก่ชีวิตของตนเอง และปราศจากอันตรายทั้งหลาย อานิสงส์ข้อที่สามคือ ทำให้จิตใจมีความเยือกเย็น หมายความว่า ถึงข้อที่รักษาดีแล้ว อำนวยผล ให้ผู้ที่รักษาศีล มีความสงบเยือกเย็นผ่องใส สบายใจเป็นอย่างยิ่ง ลดอุณหภูมิแห่งความร้อนทางจิตใจได้เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธ ความหลง เป็นอารมณ์ ที่ทำให้จิตใจ มีความเร่าร้อนกระวนกระวาย และเป็นทุกข์ ไม่มีความ สบายจิตดังนั้น ผู้ปฏิบัติรักษาศีลอยู่เป็นนิจ ย่อมก่อให้เกิดเมตตาจิต คิดบูรณาการ ในการสร้างสรรค์ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแล้ว ก็สามารถบรรเทาความร้อนใจนั้นได้ รวมความว่าศีล นั้นพื้นฐานทางจริยธรรมที่จะก้าวไปสู่การประพฤติธรรม ที่สูงขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ ศีลห้า ที่ได้กล่าวมา จึงเป็นข้อปฏิบัติที่มีคุณค่าแก่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่อำนวย ผลประโยชน์สูงสุดคือ ดับทุกข์ให้สิ้นไป บรรลุถึงพระนิพพาน สมดังสุภาษิต ที่ยกขึ้นเป็นบทเทศเบื้องต้นว่า สีเลนะ สุขติง ยันติอาเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า บุคคลจะถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีล มีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล และบรรลุถึงพระนิพพาน เพราะศีลเพราะฉะนั้น บุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ควรได้รับ ปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ตามหลักแห่งพระบทบัญญัติ และได้รับอานิสงส์ผล ประโยชน์ตามที่ได้ วิสัชนามาแล้ว เทศนาปริโยสาเน ในการที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว จงดลบันดาล อภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธ ภัยพิบัติ อุปัทวันอันตราย และจงวิวัฒนาการ ด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการ คือ อายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณสารธรรมสารสมบัติ ประสงค์สิ่งใด อันเป็นไปด้วยความชอบประกอบธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่กาลเวลาขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้